เย็นวันศุกร์ในอาคารเรียนเก่าที่ไร้ผู้คน ฟ้าและเต้ถูกจับเวรทำความสะอาดห้องสามทับสามท่ามกลางความเงียบงัน ฟ้ากำลังกวาดพื้น ก่อนจะหยุดนิ่ง เพราะเห็นรอยเท้าเด็กทีเรารอย ปรากฏขึ้นจากใต้กระดานดำเก่า แล้วเลือนหายไปที่โต๊ะหลังห้อง เต้รีบหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป ในจอไม่มีรอยเท้าเลยแม้แต่รอยเดียว ในขณะที่ต่อหน้าต่อตา รอยเท้ากำลังเดินวนรอบตัวเขา เสียงกระซิบเบาๆดังมาว่า อย่าเหยียบรอยของฉัน ก่อนไฟจะดับพรึบ ทั้งห้องมืดสนิท ในคลิปของเต้ เขากับฟ้ากำลังยืนอยู่ใต้กระดาน และมีเด็กอีกคนอยู่กับพวกเขา
ฝากกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ